บริษัท Dr.CBD จำกัดนะครับ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตศึกษา วิจัย การแปรรูป การสกัด การตรวจวิเคราะห์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการพัฒนายาจากสมุนไพรนะครับ รวมทั้งกัญชา กัญชง กระท่อม เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ทางวิทยาศาสตร์ และทางอุตสาหกรรมนะครับ
บริษัท Dr.CBD นะครับ เรียนเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ก็ท่านรองเทวัน ท่านดร.ปรีชานะครับ เข้าใจว่าเป็นหนึ่ง ในบริษัทที่มีความก้าวหน้าที่สุดนะครับ ในเชิงการจัดการนะครับ เราเองเราได้สนใจข้อมูลตรงนี้มากนะครับ เพราะว่า ในทีมของทาง Dr.CBD หรือทีมของ คุณพรชัยเนี่ยได้ทำเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งแล้วก็มีทีมงานที่ระดับโลกเขาก็จะมีทีมวิจัยแล้วก็มี สามารถนำมาใช้ ในผู้ป่วยได้เลยนะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าเราก็ได้เตรียมในเรื่องของกรรมการในเรื่องของอะไรไว้ละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยินดีครับครับผมครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ แชร์นะครับคุณเรื่องการวิจัยซึ่งเราทำวิจัยบนกระท่อมนะครับกระท่อมเป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง เป็นอนาคตของประเทศอย่างแท้จริงนะครับเป็นเรื่องของการที่จะทำยาออกไปขายเห็นผลชัดนะครับทำเทียบกับยาที่เป็นยามาตรฐานของเบาหวานแล้วก็ไขมันครับทั้งอะคาโบสทั้งออริสแตทนะครับมีผล IC50 มาเทียบให้เห็นเนี่ยซึ่งเราค่อนข้างตกใจมากนะครับว่า ถ้าเราสกัดกระท่อมแล้วเราพัฒนากันอย่างจริงจังเนี่ยแล้วผมก็จะให้คำมั่นสัญญากับทาง กรมแพทย์แผนไทยและกรมการแพทย์ทางเลือกว่า ความตั้งใจอันนี้จะพัฒนาออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็จะนำรายได้สู่ประเทศ ทำในทิศทางที่สร้างสรรค์เพื่อการแพทย์นะครับเพื่อการรักษาคนแล้วก็นำรายได้สร้างอุตสาหกรรมให้กับประเทศอย่างแท้จริงขอบพระคุณครับ